สวัสดีครับ อัปเดตความเคลื่อนไหวข่าวนักเตะ liverpool กันครับ ข้อความที่แอบซ่อนอยู่ในข้อความอำลา สโมสร liverpool ตัดสินใจครั้งสำคัญ ยกเลิกการใช้หมายเลข 20 ในทีมทุกชุดตลอดไป เพื่อเป็นเกียรติให้กับดิโอโกโชตากองหน้าและตำนานของทีมที่ได้จากไปก่อนเวลาอันควร หงแดงเลือกเวลา 20.20 น ตามเวลาที่ประเทศอังกฤษ แน่นอนว่าคือความจงใจที่จะใช้ตัวเลข 20 กับโชต้าเพียงคนเดียว จากนี้และตลอดไป เรื่องราวของนักเตะหมายเลข 20 ย้ายมาร่วมทีมเมื่อปี 2020 และพาทีมเป็นแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ 20 ดิโอโกโชตาจะอยู่ในใจทุกคนไปตลอดกาล #ตำนานหมายเลข 20 กัปตันเฮนโดได้ทีมใหม่แล้วเป็นทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ จอร์แดน เฮนเดอร์สัน อดีตกัปตันทีม liverpool เตรียมย้ายไปร่วมทีมเบรนท์ฟอร์ดด้วยสัญญา 2 ปี หลังกลายเป็นแข้งฟรีเอเจนต์จากการแยกทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเมื่อวานที่ผ่านมา การตรวจร่างกายและเคลียร์เรื่องเอกสารจะมีขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้ โดยจะมีการประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการในสัปดาห์หน้า เพื่อเป็นการให้เกียรติกับดิโอโกโชตาและครอบครัวของเขา เดวิด ออมสตีนรายงาน นาโปลีไม่รอแล้ว หาเป้าหมายรอง สกายอิตาลีออกมารายงานว่า นาโปลีเตรียมเดินหน้าที่จะปิดดีลของลอเรนโซ ลูก้ากองหน้าของอูดิเนเซ่ในสัปดาห์หน้า หลังจากปล่อยเวลาให้ล่วงเลยมานาน เนื่องจากมาเดินหน้าในเป้าหมายเบอร์หนึ่งอย่างดาวิน นุนเดส ของหงแดง liverpool อยู่ อย่างไรก็ตาม นาโปลีเริ่มตระหนักถึงความยากลำบากในการคว้าตัวนุนเยส อีกทั้งเรื่องของค่าตัวที่หงแดงเรียกนั้นสูงเกินไปสำหรับพวกเขา จึงต้องรีบหันไปหาเป้าหมายที่เล็งเอาไว้อย่างลูก้าแทน ที่มีราคาแค่ 34 ล้านยูโรเท่านั้น โดยตอนนี้มีทั้งเอซีมิลานและอตาลันตาที่ให้ความสนใจตัวลูก้าอยู่เหมือนกัน ยิ่งเป็นตัวเร่งให้นาโปลีต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างก่อนจะสายเกินไป ตรงนี้น่าสนใจที่ว่าดีลโดมิโนที่เราคาดการณ์กันเอาไว้ จะมีผลกระทบมากแค่ไหน เพราะนอกจากนาโปลีจะไปหาเป้าใหม่แล้ว ตอนนี้ยังมีข่าวว่าพวกเขาปฏิเสธข้อเสนอวิกเตอร์โอชิมเฮนของกาลาตาสรายอีกครั้ง ฉะนั้นถ้านาโปลียังไม่ได้เงินจากโอชิมเฮนดีลดาวินก็จะยิ่งช้า และจะส่งผลกระทบต่อการหากองหน้าใหม่ของเราเช่นกัน ยังต้องติดตามกันต่อไปครับ โรดิโก แนวรุกเรอัลมาดริด วันที่ 11 ธันวาคม 68 แอนฟิลด์วอชรายงาน โรดิโก แนวรุกทีมชาติบราซิลของราชชุดขาวเรอัลมาดริดส่อแววย้ายไปร่วมทีมหงแดง liverpool สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงซัมเมอร์นี้ สำหรับโรดริโก้วัย 25 ปี โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรง ซัดไป 14 ประตูกับอีก 11 แอสซิสต์จากการลงเล่น 54 นัดรวมทุกรายการให้กับเรอัลมาดริดในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยเขาสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นปีกซ้าย ปีกขวา และกองหน้า อย่างไรก็ตาม เขาได้รับแจ้งจากราชชุดขาวให้สามารถย้ายทีมได้ หากมีข้อเสนอที่เหมาะสมยื่นเข้ามา ท่ามกลางกระแสข่าวได้รับความสนใจจากหงส์แดง liverpool และอาร์เซนอล อย่างไรก็ตาม รายงานล่าสุดว่าโรดริโก้มีโอกาสสูงที่จะย้ายไปร่วมทีม liverpool เพราะอาร์เซนอลไปคว้าตัวโนนี่มาดูเอ็กปีกของเชลซีมาร่วมทีมแล้วด้วย ค่าตัว 50 ล้านปอนด์ทำให้ปืนใหญ่ไม่มีความจำเป็นต้องเสริมทัพตำแหน่งริมเส้นอีกต่อไป ส่วน liverpool ก็กำลังพิจารณายื่นข้อเสนอสำหรับโรดริโก้ แต่ต้องรอให้ลุยส์ ดิอาซย้ายทีมเสียก่อน ถ้าชอบคลิปแบบนี้ดูง่าย ฟังสบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ ขอบคุณครับ